ค่ะแล้วมาพบกันในคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าด้วยมือนะคะ ด้วยการสครับแล้ว เราก็จะมาทำความสะอาดหน้าด้วยเครื่อง เค เค ยู พี ไฟว์ กันค่ะ เครื่องตัวนี้พูดถึงกันตั้งแต่คลิปแรก แต่ว่ายังไม่ได้แนะนำนะคะ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองค่ะ เป็นเครื่อง เค เค ยู พี ไฟว์ นะคะ ส่วน รายละเอียดของเครื่องแบบลึกๆชัดเจน ก็มีลิงก์ให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงคร่าวๆว่าเครื่องนี้เนี่ยผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ แล้วผู้ที่คิดค้นก็คือดอกเตอร์คิมวังซุก ท่านเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังที่ประเทศเกาหลีเลยค่ะ แล้วท่านก็คิดเสมอว่า เอ๊ะ ทำไมเนาะ คนเราหลายๆคน คนเกาหลีชอบการศัลยกรรมแล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมคนเราถึงต้องเจ็บตัวกับการศัลยกรรม มันจะมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านั้นไหมที่สามารถทำให้เราสวยได้ หล่อได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งการศัลยกรรมนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเครื่องนี้มาค่ะ เค เค ยู พี ไฟว์ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานกันนะคะ และสามารถศัลยกรรมได้จริงๆนะคะ อันนี้ยืนยันเพราะว่าเราสามารถบางคนเหล่าคาง เสริมดั้งนะคะ หรือว่าจะเป็นการทำไอออนโต้ การยกกระชับหน้าลดลดเลือนริ้วรอยได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าจะมีให้ดูในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับช่วงนี้ในคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่วิธีของการใช้เครื่อง เค เค ยู พี ไฟว์ นะคะ ในการทำความสะอาดหน้าก่อน อุปกรณ์เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าที่จะใช้หลักๆในคลิปนี้ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมี ทิซินโคคุง Cleansing Milk นะคะ จะเป็นครีมที่ใช้ร่วมกันกับเครื่อง เค เค ยู พี ไฟว์ ค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ตัวนี้ค่ะ เป็น Paper Sheet นะคะ เป็น Paper Sheet นี่จะใช้ในเอ่อ cleansing mode หรือว่ากระบวนการทำความสะอาดหน้านะคะ ก็คือตัวนี้จะทำมาจากใยฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยในการ เหมือนกับว่าดูดสิ่งสกปรกอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราสครับหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าตัวนี้จะช่วยอะไรตอนท้าย เดี๋ยวจะรู้นะคะ Paper Sheet เสร็จแล้วก็ก่อนอื่นเราเตรียมเครื่องก่อนเลยดีกว่าเนาะ เครื่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เวลาที่เราจะทำนะคะ ตรงนี้สามารถถอดออกได้ค่ะ จุดนี้เรียกว่าหัวโรเดียม ทำมาจากทองคำขาวบริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย มันจะเป็นขึ้นสนิมอะไรนี้หรือเปล่า ไม่มีนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นแถบโลหะ เราจะต้องจับ วิธีการจับเครื่องต้องจับให้กระชับอย่างนี้นะคะ จะต้องจับให้โดนแถบโลหะทั้งสองด้านนะคะ ถ้าลองดู แล้วก็ก่อนที่จะใช้ในกระบวนการ cleansing mode เราจะต้องเตรียมแผ่น paper sheet ก่อนค่ะ ดึงออกมาหนึ่งแผ่น นอง หยิบมาหนึ่งแผ่นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องทำให้เปียกก่อนนิดนึง อาจจะเป็นการฉีดน้ำหรือการจุ่มน้ำนี้นะคะ ที่จะเทฉีดก็ได้ เปียกพอหมาดๆแบบนี้ค่ะ พอจะได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป คือวางทับบน บนตัว ฝาโรเดียม ตรงตรงหัวโรเดียมมันนะคะ อย่างนี้ ใช้นิ้วโป้งดึงไว้ แล้วก็นิ้วชี้ดึงด้านหลังนะคะ ระวังนิดนึงว่าอย่าให้มันโดนตรงบริเวณนี้ค่ะ ที่มันเป็นที่ที่เครื่องมันจะส่องแสงออกมาระหว่างที่เราทำหน้า อย่าให้มันบังนะคะ แล้วก็พอวางได้ที่ขนาดนี้แล้วก็ ครอบมันลงไปถูกค่ะ ครอบให้ถูก โอเค เลิศค่ะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ ใช้ Cleansing Cocoon Cleansing Milk เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หยิบที่หลังมือ เหรียญห้าเหมือนเดิมละค่ะ หรือถ้าใคร อยากได้เยอะก็เหรียญสิบแต่แนะนำเป็นเหรียญห้าดีกว่าเนาะ คือกะให้มันพอดีกับใบหน้าเรานะคะ แต้มหน้าห้าจุด อืม นะคะ อ่ะค่ะ ลองดูนะ เปิดเครื่อง กดปุ่มนี้ค่ะ ได้ยินเสียงนะคะ ที่นี้เสียงเพราะมาก แล้วก็ อ่ะ มาดูตรงนี้ จะเป็นด้านล่างนี้ที่ขึ้นเป็นสีส้มก็คือโหมด เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าระดับความแรงของเครื่องนะคะ ตรงนี้อยู่ที่โลค่ะ แต่เราจะเอาไฮ เราเป็นคนซาดิส ไม่ใช่ มันเป็นระดับที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ cleansing mode นี่คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วจะมีแสงสีฟ้าออกมาอย่างนี้ จับเครื่องเหมือนที่บอกตอนต้นค่ะ กระชับ แล้วก็ตั้งศอก วนๆ ได้ยินเสียงเครื่องนะคะ นี่คือการหมุนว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 น พยายามที่จะให้หัวโรเดียมตั้งฉากกับหน้าอย่างนี้นะคะ ให้มันสัมผัสกับหน้าตลอด ออกแรงได้นิดหน่อยค่ะ อย่าให้แรงมากนะ วนวน ช้าๆค่ะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆ ขั้นตอนของการ cleansing หน้านะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ครั้งหนึ่ง บางท่านอาจจะ cleansing สองครั้ง นะคะ หรือสามครั้ง ถ้าสมมติว่านานๆทีทำนี้อาจจะสักสองครั้งนะคะ แต่ทำทุกวันก็ประมาณวันละครั้งก็โอเคแล้วค่ะ แต่ขัดหน้า อ๋อ ดิฉันลืมเตือนไป ถ้าขัดหน้าเนี่ยควรจะทำแค่ประมาณอาทิตย์ละ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ไม่ควรทำทุกวัน สามถึงห้า ครั้งก็เพียงพอแล้วนะคะ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ในการวนแสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมานะคะ ในช่วงขั้นตอนของการทำ cleansing mode เนี่ยจะเป็นแสงที่ช่วยทำให้หน้าของเราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ วนบนเบาๆ อันนี้ก็คือการทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ ว่าเราใช้เครื่องที่ import มาจากเกาหลี อืม กระบวนการถามว่าทำนานขนาดไหนคะ เครื่องนี้ใช้มีตั้งเวลาโหมดนี้ตั้งเวลาไว้ประมาณสามนาทีค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาไม่ต้องคอยมองนาฬิกาเวลาทำนะคะ เพราะว่ามันตั้งเวลาไว้แล้ว เสร็จแล้วจะมีเสียงบิงบิงบอก อาหน้าเริ่มแห้ง ระวังถ้าหน้าแห้ง บางท่านอาจจะใช้วิธีฉีดน้ำแบบที่ดิฉันฉีด ก็จะมีสเปรย์ไว้อันหนึ่งนะคะ ไว้ฉีดน้ำเวลา ลิ้นหน้าแห้ง นะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงคะ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องสิคะ ปิดเครื่อง เรียบร้อยค่ะ วางไว้บนแท่นชาร์จเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรามาดูกันสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือ paper sheet paper sheet หลังจากที่ทำความสะอาดหน้าแล้วเนี่ย จะค่อนข้างที่จะดำ ค่ะหลังจากที่เราล้างหน้า ก็คือใช้ฟองน้ำในการเช็ดเอ่อ cleansing milk ออกจากหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าใสๆอย่างนี้ รู้สึกหลงรักตัวเองนะคะ หลังจากทาหน้าเสร็จแล้วนี่คือการทำความสะอาดด้วย มือแล้วก็ตามด้วยเครื่องนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่ล้าง cleansing milk ออกแล้วนะคะ หน้าเรานี้ก็ให้ใช้สบู่ดรคู อันนี้จะเห็นไหมเนาะ สบู่นะคะ ทีนี้วิธีการสบู่นี้ค่อนข้างจะหอมค่ะ ก็จะผสมกับน้ำนิดนึง เอาน้ำลูบๆมือลูบๆสบู่นะคะ นะคะ แล้วก็ลูบหน้าขึ้นอย่างนี้ กระบวนการล้างด้วยสบู่ดรคูนะคะ ในสบู่ดรคูนี่จะมีสารดีโมเด็กซินค่ะ ซึ่งจะเป็นสารตัวที่ใช้ในการกำจัด ตัวดีโมเด็กเหมือนที่ดิฉันเล่าไปในตอนต้นนะคะ ดีโมเด็กซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสิว แล้วก็ ควรจะทิ้งเอาไว้ประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีบนหน้า บางท่านอาจจะไม่ หน้าเริ่มสะอาดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนของการตอนนี้จะรู้สึกว่าหน้าแฉะอยู่บางท่านล้างหน้าออกมาไปล้างที่ห้องน้ำใช่ไหมคะ น้ำแฉะเต็มเลยทีนี้วิธีการเช็ดหน้าด้วยทิชชู่ ทิชชู่ก็เป็นทางเซนเช่นกันค่ะหยิบมาแผ่นหนึ่ง เราจะใช้อย่างประหยัดนะคะ พับสามเหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็แปะไว้บนหน้าอย่างนี้ เป็นวิธีการเช็ดหน้าที่ไฮโซมากนะคะ แล้วเสร็จแล้วค่ะ นี่คือกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการล้างหน้านะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเราจะมาบำรุงกันต่อ บำรุง อย่างที่แนะนำไปตอนต้นว่าครีมบำรุงของดิฉันเนี่ยใช้ Basic Skin Moisturizer นะคะ เป็นครีมบำรุงที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ผิวแพ้ง่าย ใช้ได้หมดค่ะ เปิดมาติ๊งหน่องจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็น โอเคค่ะ อืม ไม่กินได้ไหมหอมมากดิฉันชอบ แตะใช้พายเช่นกันนะคะ เราหยิบเอาน้ำครีมออกจากกระปุกฉันจะใช้พาย ผลแล้วก็จะนวดลงไปอีก แบบ อ๋อโอเคค่ะ ครีมจะหอมมากนะคะ มีชุด gift set ที่เล่าไปก็คือสี่ตัว มีชุด gift set แล้วก็สบู่อีกหนึ่งจะเป็นห้า อย่างนี้เราเรียกว่าชุดห้าประสานนะคะ แล้วก็ใช้ห้าประสานเนี่ยในการดูแลผิวหน้าขั้นต้นเลย แล้วก็บางท่าน มีคนบอกว่าเฮ้ยคังเซนทำไมใช้แล้วเป็นสิวใช่ไหมคะ บางท่านเป็นสิว บางท่านหน้าดำหน้ามันเป็นฝ้าเป็นกระอะไรขึ้นมาสารพัด แล้วก็บอกว่าผลิตภัณฑ์เราใช้ไม่ได้ผลหรือว่าแพ้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมีที่มาที่ไปค่ะ อย่างที่ฉันเล่าให้ฟังเบื้องต้นแล้วว่าการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคังเซนเราจะเน้นการทำความสะอาดถูกไหมคะ เราจะต้องให้หน้าเราสะอาดที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรบ้างล่ะที่มันตกค้างอยู่ในผิวของคุณ คุณเคยใช้ยาหมอมาก่อนไหม คุณเคยใช้ครีมที่มีฤทธิ์แรงๆไหม หรือว่าใช้อ๋อนั่นนู่นนี่ หรือแม้แต่สิวเซียนที่อุดตันอยู่ในหน้าของคุณนะคะ ที่ cleansing milk ไม่มี ไม่มีฤทธิ์เดชจะไปย่อยได้แล้ว เพราะมันใหญ่เหลือเกินนะคะ หรือว่ามีความอักเสบอะไรรออยู่ในผิวของคุณแล้วเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องผลัดเซลล์ผิวออกมาค่ะ พอมันผลัดออกมาเรื่อยๆในผิวใน ขั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะใส ขออภัยค่ะ มุกนางชื่อเล่นชื่อมุก มุกคังเซน แต่ว่าชื่อจริงชื่อ Pearl Nourishing Cream เปิดค่ะ เลิศ ข้างในดิฉันใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ค่อนกระปุกแล้วนะคะเนี่ย ข้างในก็จะเหลืออยู่พอสมควร ใช้พายค่ะ หลังจากที่ ทามุกไปบ้างแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย โอ้ยทำไมลงมุกเยอะจังเลย น่าจะใส ขั้นตอนนี้คืออย่าง เป็นขั้นตอนที่หน้าของเรานะคะ สามารถรับ เอ่อ เขาเรียกว่า รับสารอาหารได้มากที่สุด มุกมีกรดอะมิโนค่ะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เป็นสิว หน้าเป็นสิวแล้วเป็นหลุมจากการเป็นสิว ถึงหน้าใสขึ้น เอ้ยถึงหลุมถึงตื้นขึ้นนะคะ แล้วทำไมมุกถึงทำให้หน้าใสขึ้น มุกมีคุณสมบัติในการบำรุงค่ะ แล้วช่วงเวลานี้คือช่วงนาทีทองหลังจากทำหน้าเสร็จแล้ว หลังจาก cleansing ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือช่วงนาทีทองที่หน้าเราจะรับมุกได้มากที่สุดนะคะ อ่าแล้วลองสังเกตดูระหว่างหน้ากับคอของดิฉันที่ยังไม่ได้ทานะคะ นี่คือต่างกันมาก แต่ว่าเราจะไม่ทาแค่รอบเดียว ทาสักสองรอบซ้ำนะคะ ก่อนอื่น สาธิตสาธิตการวอร์มครีมนะคะ เราจะต้องตักครีมก่อนสักประมาณนี้เนาะ บนฝ่ามืออย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใช้วิธีการวอร์มครีมก็คือว่ากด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 ตีตีตีครีมอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็น เหมือนกับการวอร์มครีมก่อน แล้วเวลาทามุกก็จะเนียนขึ้นนะคะ หลังจากที่ตบหน้าเรียบร้อย ตบมุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าหน้าใสขึ้นนะคะ ใสขึ้นแล้วก็วิงวิง และทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยู่อ่าเรา จะนอนก็นอนได้เลยนะคะ อย่างนี้ได้เลย หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะออกไปทำงานก็แนะนำให้เติมกันแดดนิดนึงนะคะ อาจจะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ไปนะคะ เพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงค่ะช่วงนี้ เนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนออกไปทำงานอาจจะทาหน้า ทาปากเขียนคิ้วบ้างนะคะ แล้วก็ชุดทั้งหมดชุดห้าประสานที่ฉันแนะนำมานะคะ ทั้ง cleansing milk อ่าครีมขัดใช่ไหมคะ แล้วก็ basic skin ครีมมุก แล้วก็สบู่นะคะ ทั้งห้าชุดนี้คือชุดห้าประสานเป็นชุดพื้นฐานที่ทุกท่านควรจะได้ใช้ แล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นผลลัพธ์ที่มันมหัศจรรย์เหมือนอย่างที่ดิฉันเห็นมาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคังเซนมากๆที่เปลี่ยนแปลงดิฉันให้ฉันมั่นใจมากยิ่งขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ